สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Jiaranai เช่นเคยนะฮะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยต้องขออภัยด้วย ปกติผมจะผมตั้งใจไว้นะครับ ว่าจะลงวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าเนื่องจากงานมันเยอะมากจริงก็ลงเลทลงอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับการเลี้ยงปลาเมดากะใน อี พี ที่สิบนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงการเลี้ยงปลายังไงให้โตไวนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาดูเมดากะบางส่วนที่อยู่ที่คอนโดของผมด้วยนะครับ เอ่อโดยเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะแบ่งเป็นหลักๆสามหัวข้อใหญ่ๆนั่นคืออาหารนะครับ น้ำแล้วก็การดูแลรักษาความสะอาดนะครับผมถ้าเกิดทำสามอย่างนี้ได้นะครับ ปลาโตไวแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออาหารนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดูด้วยแป๊บนึงนะครับ อ่านี่เลย มี หลายอย่างเต็มไปหมดนะฮะ เดี๋ยวก็คือทำไมต้องมีหลายๆยี่ห้อนะครับ การที่เราให้มันกินอะไรหลายๆอย่างสับหมุนเวียนกันนะครับ คือบางตัวมันก็ทำมาจากสารอาหารอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราให้ มันกินหลายๆอย่างนะครับ ก็เหมือนเราทานอาหารที่หลากหลายครับ มันก็จะได้รับสารอาหารอะไรที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากกว่านะครับผม หลักๆที่ผมใช้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นอาหารจีนนะครับ อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ยี่ห้อดังเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมีอาหารไทยนะครับ ของพี่ที่ เอ่อเป็นแบบว่า ให้ทำการสนับสนุนอยู่เขาออกสูตรใหม่นะครับ เป็นโปรไบโอติกมาให้ผมลองใช้ก็ ใช้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้นะฮะ เป็นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายสไปรูลีน่านะครับ ที่ผมใช้นะครับ ก็ซื้อมาเลยนะครับ สักครึ่งโลนะครับ แล้วก็ใช้ไปยาวๆนะฮะ สาหร่ายสไปรูลีน่านะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนที่สูงกว่าคลอเรลล่ามากๆนะครับ เอ่อตัวนี้มันจะมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสไปรูลีน่าเนี่ยนะครับ หรือว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อในชื่อของสาหร่ายเกลียวทองนั่นเองนะครับ โดยอาหารปลาเมดากะนะฮะผมจะให้ประมาณสามมื้อนะครับกำลังดีนะครับ หรือว่าใครว่างกว่านั้นนะครับ ก็สามารถซอยเป็นมื้อย่อยๆ แล้วให้หลายๆมื้อได้นะครับ โดยตอนเช้านะครับ ผมจะให้เป็นอาหารสำเร็จนะครับ แต่ว่าปลาเมดากะผมจะเน้นอาหารสำเร็จมากกว่านะครับ เพราะว่าเออมันทำแล้วมัน work นะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้เรื่องมากเรื่องการกินด้วยนะครับ ก็ ตอนเช้าผมจะให้เป็นพวกอาหารสำเร็จแล้วก็มื้อกลางวันและเย็นนะครับ ผมจะให้เป็นพวกเอ่ออาหารแช่แข็งนะครับผมแต่ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆสะดวกทำนะครับทำเป็นอาหารเอ่อมื้อกลางวันและเย็นนะครับ ให้เป็นอาหารสดได้จะดีมากนะครับผมแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ จะให้เอ่ออาหารสดหรืออาหารแช่แข็งหรือยังไงนะครับ แนะนำว่ายังไงก็ต้องเสริมด้วยอาหารสำเร็จในมื้อเช้านะครับทำไมต้องให้มื้อเช้านะครับ เพราะว่าปลาตื่นมามันหิวนะครับ การที่ให้อาหารสำเร็จนะครับ คือถ้าเกิดเทียบกันนะครับ มีอาหารสดกับอาหารสำเร็จปลาจะกินอาหารสดนะครับ แล้วถ้าเกิดเอ่อเพราะว่ามันดึงดูดปลาได้มากกว่านั่นเองนะครับ มื้อเช้านะครับ ปลาตื่นมาหิวหิวนะครับ ไม่มีทางเลือกมากยังไงมันก็กินอาหารสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ระหว่างวันนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่น้ำเขียวหรือสาหร่ายคลอเรลล่าเข้าไปด้วยนะครับ คือการเลี้ยงปลาในน้ำเขียวนะครับ ระหว่างมื้อที่อาหารนั้นหมดนะครับเราให้อาหารไปแล้วแล้วมันหมดแล้วเกิดมันแบบต้องการกินนะครับ การที่เราเลี้ยงในน้ำเขียวนะครับ ปลาได้กินตลอดเวลานะครับ มันมีสาหร่ายคลอเรลล่าตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะครับ ว่าผมเลี้ยงในน้ำเขียวนะครับ มันจะทำให้ปลาโตได้ไวกว่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูสถานที่จริงกันเลย นี่นะครับก็เป็นโซนระเบียงของผมนะครับ ผมก็จะเลี้ยงนี่ครับ น้ำเขียวเลย เพราะอันนี้ผมก็ทำน้ำเขียวเพิ่มอยู่ แต่ว่า น้ำมันเขียวตลอดอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ต้องทำน้ำเขียวเพิ่มมากนะครับ ก็มีเอาไว้สำหรับแบ่ง แบ่งสายน้ำเขียวไปให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้ได้ลองใช้กันนะฮะนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เลี้ยงปลาในน้ำเขียวตลอดเวลานะครับ ปลาโตไวนะครับ แล้วก็มันได้กินตลอดเวลานั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบในเรื่องของหัวข้ออาหารกันไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อของเรื่องเอ่อ เรื่องน้ำนะครับ โอเคนึกตั้งนาน ผมตั้งแป๊บนึงมันจะไม่อุ้ย ปึ๊บ โอเคครับ ในเรื่องของน้ำนะครับ คือ เราควรจะเลี้ยงปลานะครับ ในปริมาณน้ำที่เหมาะสมด้วยนะครับ โอ้มันเลื่อนแฮะ โอเคครับ ก็การที่มีน้ำที่เหมาะสม มีน้ำที่คุณภาพดีนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ปลานั้นเจริญเติบโตได้อย่างดีแล้วก็โตไวนั่นเองครับ เพราะว่าหัวข้อในวันนี้ของเราก็คือจะต้องเลี้ยงปลายังไงให้โตไวนะครับ เพราะงั้นนะครับการปริมาณน้ำที่เหมาะสมนะครับ ก็คือหนึ่งตัวต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ เราอยากให้ปลาโตไวๆนะครับ ให้เราเลี้ยงที่กว้างๆไปเลยนะครับผม เนื่องจากปลาที่มันได้ว่ายแบบว่าว่ายไล่ว่ายอะไรกันในที่กว้างๆนะครับ เอ่อ คือมันได้ใช้พลังงานแล้วก็เอาไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ ก็เหมือนคนที่วิ่งออกกำลังกายนะครับ เปรียบเทียบกับตัวเรานะครับ คนที่วิ่งออกกำลังกายบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีแบบว่ากล้ามเนื้ออะไรนะครับ ที่มากกว่า แล้วก็จะแข็งแรงกว่านะครับ เราก็จะได้โตไวเหมือนกับคนที่ได้ออกกำลังกายออกอะไรพวกนี้นะครับ เพราะงั้นนะครับ คือคือถ้าเราที่น้อยเราก็เลี้ยงแคบๆอัดๆกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้เลี้ยงไวๆนะครับ ก็จัดเลยนะครับหนึ่งตัวต่อน้ำ สองจุดห้า ลิตรนะครับผมปลามันก็จะโตไวนะครับ เพราะว่าอย่างที่เหตุผลที่บอกไป อันนี้คือในเรื่องของน้ำนะครับผมต่อไปนะครับก็คือใน ส่วนของ เรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับ การดูแลรักษาความสะอาดนะครับ เราก็ดูดพวกขี้ปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำให้มันนะครับ เป็นประจำนะครับ ก็สัปดาห์ละครั้ง หรือถ้าเกิดขี้เกียจจริงๆนะครับ ก็สองสัปดาห์ครั้งนะครับ แต่ว่าเราห้ามแบบว่าละเลยเรื่องพวกนี้ไปนะครับ เพราะว่าการที่มีของเสียหมักหมมอยู่ในระบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับ จะทำให้แบบว่ามันเป็นเริ่มเป็นเอ่อแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆนะครับ หรือทำให้เกิดโรคขึ้นมาได้นะครับ เพราะงั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ดูดขี้ปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ก็ แต่มันจะมีตัวช่วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราทำระบบกรองให้มันดีนะครับ แนะนำให้ทำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีระบบกรองที่ดี แล้วก็ใส่แบกใส่ออกซิเจนอะไรเงี้ยครับ ช่วยด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราลดภาระเรื่องพวกนี้ได้ เราก็ไม่ต้องดูดขี้เยอะนะครับผม พวกระบบกรองอะไรเงี้ย มันก็จะไปช่วยดึงของเสียต่างๆในระบบออกให้นั่นเองนะครับผม หรือว่านะครับมันจะมีตัวช่วยอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสัตว์ก้นตู้ประเภทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยหรือกุ้งหรืออะไรก็ตามนะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับปึ๊บ นี่เลยนะครับ ก็เป็น อ่างที่ผมเลี้ยงนะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ก็จะ <laughs> มีขี้ปลาเยอะหน่อยก็เนี่ยครับ พูดถึงเรื่องการใช้สัตว์ก้นตู้มาช่วยเราทำงานนะครับ นี่เลยเห็นไหมแดงๆเนี่ยครับ ก็คือผมใช้เป็นหอยบลัดฮอนนะครับ เพราะมันขยายไวขยายง่ายดีนะครับผม เปลี่ยนน้ำขยายบ่อขยายอ่างเพิ่มก็หยิบไปใช้ได้ง่ายๆนะครับ เพราะงั้นนะครับเนี่ยฮะการใช้สัตว์ก้นตู้ช่วยเนี่ยครับ พวกเศษอาหารอะไรต่างๆนะครับ มันจะถูกย่อยให้เป็นชิ้นเล็กลง แล้วมันจะช่วยเก็บเศษอาหารเราได้นะครับ นี่ดู ตามนี้ได้เลย ปลาก็จะสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ เนี่ยฮะก็ยังว่ายแข็งแรงกันดีอยู่ สายนี้เป็นสายซาตานนะครับ ก็เป็นตัวดำ อันนี้เป็นเมดากะ ผมก็ เลี้ยงมาไว้ เนี่ยครับ ก็แน่นระดับหนึ่งนะครับ บอกเลยว่า ผมคือเนื่องจากมันเป็นที่คอนโดด้วย ผมก็เลยไม่ได้ แบบเลี้ยงได้กว้างมากนะครับ แต่ว่าปลาก็โตไวอยู่ เพราะว่า เน้นขยันเปลี่ยนน้ำเอาครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมก็คงต้องเปลี่ยนแล้ว คือเนี่ยครับพอเวลาเราใช้สัตว์ก้นตู้ครับ เศษอาหารต่างๆ มันจะถูกพวกนี้ช่วยกินด้วย แล้วมันก็จะย่อยเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอย่างนี้นะครับผม อ่างอื่นผมก็ทำนะครับ เนี่ยผมใช้หอยปลาทอนมาเลยนะครับ เนี่ยมันก็มาช่วย อ่างเพาะผมก็ทำนะครับ ผมก็ใช้ ตัวเนี่ยชุบๆมาช่วยนะครับ มันช่วยได้ดีช่วยได้เยอะมากนะครับผม โอเคครับ งั้นเราก็มาสรุปเนื้อหาในวันนี้กันเลยนะครับผม วิธีการเลี้ยงปลาให้โตไวนะครับปลาเมดากะเนี่ยนะครับ ก็สามหัวข้อนะครับ อย่างแรกเรื่องอาหารนะครับ ก็คือให้น้ำเขียวเลี้ยงมันในน้ำเขียวนะครับผม แล้วก็ให้อาหารหลายๆมื้อซอยไปเลยนะครับ มื้อเช้าให้เป็นอาหารสำเร็จนะครับ กลางวันกับเย็นนะครับ แล้วแต่เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าจะให้ดีให้เป็นอาหารสดนะครับ ก็ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อของเรื่องของปริมาณน้ำนะครับ ยิ่งกว้างยิ่งดีนะครับ เพราะงั้นนะครับ เราก็เลี้ยงกว้างๆเลยนะครับ อยากให้โตไวๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดที่จำกัดก็เน้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ เอาแทนนะครับ เปลี่ยนน้ำเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยครับผม และเรื่องสุดท้ายก็เรื่องดูแลรักษาความสะอาดนะครับ มันจะเกี่ยวเรื่องมันจะเกี่ยวโยงกันนะครับ กับสองเรื่องแรกนะครับ ถ้าเราให้อาหารเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เราใช้สัตว์ก้นตู้ช่วยเก็บกินได้ หรือว่าใช้ระบบกรองเข้ามาช่วยได้นั่นเองนะครับผม เพราะงั้นนะครับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆคนไหนมีอะไรสงสัยอะไรยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Hear the night storm, yeah.